Bring that ass back like a boom, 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 boom.
รับเติม Ruby ราคาถูกนะครับ แพ็คเติมได้ทันทีไม่ต้องรอนะครับผมซึ่งมีระบบ Android นะครับผมถูกมากๆเลยนะครับเติมได้ทันทีไม่ต้องรอเลยทีเดียวนะครับผมแล้วก็มีเป็นระบบ iOS นะครับผมแต่ระบบนี้ต้องจองคิวนะครับแล้วก็น้องๆท่านผู้ชมทุกคนเนี่ยต้องมี Line Store นะครับผมเพื่อที่จะเข้าไปล็อกอินแล้วก็เติมเครดิต Line นะครับผมแล้วก็เอาเครดิต Line นะฮะมาซื้อ Ruby ใน Line Store อีกทีหนึ่งนะครับผมนี่คือระบบ iOS นะครับผมส่วนแพ็คต่างๆมีครบทุกแพ็คเลยนะฮะไปดูกันได้ที่เพจ LUNG YUT CHANNEL นะครับผมเป็นภาษาอังกฤษนะพิมพ์ภาษาอังกฤษเลยฮะ LUNG YUT CHANNEL แฟนเพจนะครับผมก็อย่าลืมไปอุดหนุนกันด้วยนะครับผม มาเราจะไปเปิดกาช่าเรนเจอร์ตัวใหม่กันนะวันนี้ก็35ครั้งแบบจุกๆไปเลย let's go มาไม่ต้องยกลงยกเลิกไปเลยครับผม35ครั้งฝากนับด้วยดูดิมันหมุนน่ะเซิร์ฟมันหมุนน่ะปั๊บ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 ไปฮะจังหวะนี้มาดีวะเทพซูดมาว่ะเคยเทพซูดมาว่ะ เคยเทพซูดมาไปต่อฮะ ไปเลยแบบ เราแบบไม่มองอ่ะแบบไม่มองเราแบบไม่มองจอนะฮะแบบไม่มองจอฮะไปเลยฮะปั๊บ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 ทุกคนมา โอ้โห เกลือจะจัดมาไปฮะจังหวะนี้ มา เปิดกาช่าไปก่อนไม่มีตังเราต้มไข่ได้ทุกคนไม่มีตังเราต้มไข่ได้ทุกคน ข้าวสารในหม้อหลังบ้านลุงมีเราหุงกินได้ต้มไข่ได้ลุงซื้อไข่ไว้หลายแผงอยู่ที่บ้านตู้เย็นลุงมีแต่ไข่จังหวะนี้เอ้า ดูดิ อะไรวะ เอาพี่อะไรของพี่เนี่ย มากดไลค์กดแชร์นะทุกคนฝากกดแชร์หน่อยว่า LUNG YUT เปิดแล้ว <laughs> LUNG YUT เปิดกาชาแล้วเข้ามาดูกันหน่อยเฮ้บมาดิวะ ไม่มาวะเฮ้ย ฝากนับด้วยนะเดี๋ยวมันเลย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 ทุกคน ไป โอ้โหคนถล่มเปิดว่ะ โอ้โหคนถล่มเปิดว่ะสงสัยจะ35ครั้งจริงๆว่ะทุกคนไปต่อเลยนะไปต่อเลยนะมา มา มา ไปต่อเลยนะจังหวะนี้มา <laughs> โคตรเกลือโคตรเกลือกลัวเกลือกว่าไอ้นี่ไม่มีอีกแล้วมาหมุนนะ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 มามา มีแต่ขยะทุกคน น้ำตาจะไหลมีแต่ขยะเลยมา ไปกันต่อ มา ตัวใหม่ยังไม่ออกสักตัวเลยนะทุกคนเดี๋ยวกูมาผิดตู้ปะเนี่ย เดี๋ยวนะ ดูพาร์ทแป๊บทุกคนคือตู้มันก็ถูกนะ อ่ะ7 ครั้งแล้วไปเอาหีบสุ่มหน่อยไหมตัวใหม่มา7 ครั้งแล้วหีบสุ่มมาทุกคนบับ เอ็ดเวิร์ดฟิล์มหนังอินดี้ครับผมมาไปต่อเลยละกัน เดี๋ยวนะ โอเค10 ครั้ง9 ครั้งอ๋อมันสูงสุด30 ครั้งไม่ใช่35 ครั้งนะไม่ใช่เกียร์นะทุกคนไปเราไปกันต่อเลยจังหวะนี้มา เราไปกันต่อนะแบบรัวๆ กี่ครั้งแล้วไม่รู้ว่ะเดี๋ยวมาเช็คเอาก็ได้เนาะน้องๆน่าจะนับไม่ทันนะ ถ้าใครนับทันนี่น่าจะเก่งว่ะ 1,500 เรียบร้อยโอเค มาโอ้มันโหลดอ่ะ เฮ้ยถามจริงวัยรุ่นไปปั๊บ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 มาต้องมาแล้วจังหวะเนี้ยต้องมาแล้วจังหวะนี้โอ้ไม่มาว่ะไปต่อฮะ ไปต่อฮะทุกคน ปั๊บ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 โอ้โหตัวใหม่มาในการันตีว่ะทุกคนเฮ้ยแล้วผมจะเอาทีมไปวิ่งได้ไง เฮ้ยแล้วผมจะเอาทีมไปวิ่งได้ไง โอ้ 1,500 แล้วว่ะทุกคนกราบขอบคุณด้วยนะฮะ มาแล้วครับมากันทั้งหมู่บ้านทั้งตำบลนะฮะมาดูลุงเกลือนะครับ มาดูลุงเกลือนะฮะ <laughs> โอ้โหชอบจังชอบจังไอ้ลุงเกลือเนี่ยชอบจัง โอ้ผู้กำกับออกยากเกินผู้กำกับหนังออกยากเกินไปเป้ามา โหลดเกินโหลดเกินโอ้โหตัวใหม่ยังไม่ออกเลย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยถามจริง กี่ครั้งแล้ววะเนี่ยกูยังไม่ได้ตัวใหม่เลยเฮ้ยทุกคนมันเกินไปป่ะทุกคน เฮ้ยทุกคนมันเกินไปป่ะดูดิ เฮ้ย เฮ้ย ผู้กำกับ <laughs> มึงค่าตัวแพงเกินไปป่ะเนี่ยว้าวโอ้ไม่มีตัวใหม่เลยเอาจริงเอาจริงวัยรุ่น อะไรก่อนอะไรก่อน เดี๋ยวขอไปหน้าหลักก่อนทุกคน ผมขอออกมาหน้าหลักพักสมองแป๊บนะฮะ โอ้โหนี่คือเห็นลุงมาเปิดรัวๆแล้วเป็นแบบนี้ใช่ไหม ฮะฮะ ใช่ฮะมาไปต่อครับทุกคน ไปต่อฮะไปต่อไปกันต่อเลยจังหวะนี้ หยุดเลยครับตู้บั๊กแน่นอน <laughs> ผมเกิดไปกี่รอบแล้วเนี่ยผมเปิดไปกี่รอบแล้วเนี่ย GM ทุกคนเดี๋ยวผมจะเอาคลิปนี้ไป ให้ GM ดูนะแล้วก็ GM บอกผมจะบอก GM ว่าเอาเงินกูคืนมาเอาเงินกูคืนมานะ บูบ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 โอ้โหเฮ้ย เฮ้ยบ้าไปแล้ว เฮ้ยกี่รอบแล้วเนี่ยกี่รอบแล้วทุกคน โอ้โห โอ้โห เฮ้ยอย่างนี้ผมวิ่งไม่ได้แน่นอนทุกคนผมลง stage event ไม่ได้นะถ้าเกิดผมไม่มีตัว buff แบบเนี้ย เฮ้ย มึงบ้าหรือเปล่า7โอ้โหมีแต่ขยะ กี่รอบแล้วเนี่ย เฮ้ยโอ้จะร้องจริงนะเนี่ยเฮ้ยทุกคนผมใจหายเลยนะเนี่ยเฮ้ยผมเอาเงินมาเผาหมดผมเอาเงินมาเผาว่ะ เฮ้ยผมใจหายว่ะทุกคนหัวใจตกไปอยู่ตะตุ่มเลยตอนเนี้ย เฮ้ย ไม่มีสักตัว ชา เฮ้ย บ้าหรือเปล่า
ขอให้ได้เรนเจอร์
ขอบคุณ donate hyper ด้วยครับ
เรียงมือครับ
โอ้แล้วดูดิไม่ใช่ผู้กำกับด้วยอ่ะ โอ้เกมไม่โอ้ขอหยาบเถอะขอหยาบเถอะ เกม ขอหยาบขอด่าได้ไหมขอด่าได้ไหม โอ้เกินไปเกินไป เกินไป โอ้ อีก3 ครั้งได้การันตีเหรอ เดี๋ยว อีก7 ครั้งอีก7 ครั้ง อีก7 ครั้งขอตัวใหม่หน่อยได้ไหมใครยังไม่ได้กด subscribe กด subscribe นะถ้างั้นจะคุยกับลุงไม่ได้นะจะคุยกับลุงไม่รู้เรื่องนะ subscribe มาทุกคนแสน sub แสน sub แสน sub รออยู่ มา เกินไปนะบางทีนะ GM นะถ้าเกิดดูคลิปนี้อยู่นะก็ฝากเอาเงินกูคืนมาด้วยฝากเอาเงินกูคืน <laughs> มาไปกันต่อครับใน stream ผมจะหยาบนิดนึงนะอาจจะมีมึงอาจจะมีกูนะฮะแต่ผมรับรองว่า รักทุกคนฮะรักทุกคนแน่นอน <laughs> มาไปกันต่อทุกคน7 รอบ ดูก่อนทุกคนอย่าเปิดนะถ้าไม่เพิ่มเรทอะอย่าเปิดนี่ลุงมาเกลือให้ดูแล้วลุงมาเกลือให้ดูแล้วมา เชี่ย ขอด่าแบบสุภาพเชี่ย แล้วดูมันโหลดฮะทุกคนดูมันโหลด โอ้เกินไป อ่ะลองอีกครั้งเครือข่ายไม่เสถียรเอาลองดิเฮ้ยลองดิเอาลองอีกครั้งเครือข่ายไม่เสถียรมา จะหมุนอีกนานไหมถามจริง เอามาปั๊บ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  ไม่มีเลย โอ้โหอย่าไปเปิดนะทุกคนเก็บรูบี้ไว้ไม่ต้องเอามันก็ได้ถ้าไม่ได้ซีเรียสถ้าไม่ลงด่านวิ่งอะไรแบบผมอ่ะอย่าไปเอาเลย ลบเกมทิ้ง โอ้ยเกินไปกี่ครั้งแล้วเนี่ยกี่ครั้งแล้วเนี่ย มันไม่ออกเลยนะดูดิ เฮ้ยแต่ได้มูลดุริยางมาคุ้มคุ้มคุ้มได้มูลดุริยางมาคือคุ้มมาไปต่อ มา เฮ้ย จิตใจคุณทำด้วยอะไรครับจิตใจคุณทำด้วยอะไรฮะผมใช้เงินเติมนะผมไม่ได้ใช้กระดาษเติม โอ้ my gosh เฮ้ยเหนื่อยใจว่ะ เหนื่อยใจนะทุกคน ตอนนี้บี้ก็เหลือ บี้เหลือ 9,300 แล้วเอาแล้วไงกู อีกครั้งเดียวอีกครั้งเดียวมาอีกครั้งเดียวโปรแกรมน็อกครับน็อกครับน็อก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 เนี่ยกูโดนน็อกเลยเนี่ยโปรแกรมน็อกกูโดนน็อกเลยมา ต่อไปเกียร์นะ35ครั้งก็ 7,000 นะฮะไม่รู้อ่ะเปิดไปก่อนเปิดไปก่อนฮึบพับมา มาจังวะเอ้ยการันตีทุกคนสรุปแล้วนะฮะ30ครั้งนะฮะ30ครั้งก็3อะไรวะ300ฮะ30ครั้งก็33เป็น9โอ้โห 9,000 ruby อ่ะทุกคน 9,000 ruby หายวับไปกับตา เหลือจะเชื่อ 9,000 ruby น้องแชมป์บอกการันตีทุกเดือนจริงว่ะน้องแชมป์จริงจริงจริง น้องจริงน้องรู้จริง คือผมเนี่ยเกมเนี้ยผมการันตีทุกเดือน แต่ถ้าเกิดผมอดใจไว้รอเปิดไอเนี่ยนะผมอดใจไว้รอเปิด มันน่าจะได้2ตัวนะเนี่ย สรุปแล้วผมได้ตัวบัฟ3ตัวเองแล้วผมจะไปทำอะไรได้วะทุกคนผมจะไปวิ่งแข่งอะไรกับใครได้ ในเมื่อผมได้ตัวบัฟแค่3ตัว ผมจะไปทำหาอะไรกับใครได้ใช่ไหม โอ้โหไม่วิ่งไม่เอาแล้วแบบเนี้ยไม่เอาแล้ว